ถ้าหากถามถึงร้านอาหารพัทยาที่มีบรรยากาศริมทะเลยอดเยี่ยม ก็ต้องมีชื่อของร้าน The Sky Gallery Pattaya อยู่ใน list แนะนำค่ะเพราะทำเลที่ตั้งของร้านอาหารแห่งนี้อยู่บนเนินเขาพระตำหนักหันหน้าเข้าสู่อ่าวพัทยาและเกาะล้าน เมื่อถึงเวลาพระอาทิตย์ตกดินจะทำมุมกับเกาะล้านพอดี ที่นั่งบริเวณริมผาของร้านนี้จึงกลายเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่ดีที่สุด เรียกว่าต้องมาจองที่นั่งล่วงหน้าก่อนเวลาเพื่อวิวนี้เลยทีเดียว ที่สำคัญทางร้านยังอนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขและแมวเข้ามาได้อีกด้วย บนชั้นที่ สิบเก้า ของโรงแรมมิดบีช เอ็ม วาย ที ที Beach Hotel ใจกลางพัทยาคือที่ตั้งของพิปป้าซึ่งเป็นร้านอาหารและบาร์ที่ตกแต่งพื้นที่ได้อย่างทันสมัย แฝงไปด้วยความคลาสสิกอย่างลงตัว เป็นร้าน rooftop ยอดนิยมของคนหนุ่มสาวเลยล่ะค่ะ ใครชอบดื่มก็มีโซน PIPPA Sunset ที่มีที่นั่ง outdoor ให้คุณได้นั่งดื่มชิลๆพร้อมชมวิวเมืองพัทยาและพระอาทิตย์ตกถ้ามาทานดินเนอร์ก็ต้องโซน PIPPA House ซึ่งมีทั้งในห้องแอร์และ terrace ที่หันหน้าเข้าอ่าวพัทยาหรือจะจัดปาร์ตี้ส่วนตัวที่นี่ก็มีโซน Red Paradise รับรองอีกด้วย ISEA Sky and The Jetty เป็นห้องอาหารบนชั้น rooftop ของโรงแรมเวรันดารีสอร์ทพัทยานาจอมเทียนบรรยากาศของห้องอาหารจัดว่าน่าประทับใจ มีวิวทะเลรายล้อมที่แขกสามารถนั่งรับลมพร้อมชมวิวได้แบบพาโนรามา เห็นพระอาทิตย์ตกได้ชัดเหมาะกับคู่รักที่อยากดินเนอร์ นอกจากโซน rooftop แล้วก็ยังมีโซนห้องแอร์ให้เลือกนั่งได้ เมนูอาหารของที่นี่เป็นอาหารนานาชาติซึ่งเสิร์ฟทั้งซีฟู้ด อาหารฟิวชั่น อาหารตะวันตกและอาหารไทยจากฝีมือของเชฟโรงแรมมากประสบการณ์ ร้านอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนที่ผสมผสานกับการตกแต่งแนว tropical เน้นใช้โทนสีขาวฟ้าและน้ำตาลที่เข้ากับบรรยากาศริมทะเล ที่นั่งโซน outdoor บริเวณหาดหันหน้าเข้าหาทะเลทำให้สามารถนั่งดูวิวและรับชมพระอาทิตย์ตกได้ด้วย ถ้ามาพร้อมคนรักก็ได้บรรยากาศโรแมนติกไปอีกแบบ ส่วนโซนที่นั่ง indoor แบบห้องแอร์อยู่ในอาคารสองชั้นที่ชั้นสองทำเป็นคาเฟ่ขนมหวานสไตล์อังกฤษตกแต่งในโทนสีขาวดูปลอดโปร่งสบายตาด้วยเพดานสูงและหน้าต่างกระจกบานใหญ่ซึ่งรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่เห็นวิวภายนอกได้ H O P S B R E W H O U S E เป็นร้านอาหารสไตล์ผับแบบอังกฤษที่มีเมนูเด่นเป็นอาหารตะวันตกเช่นขาหมูเยอรมันพาสต้าพิซซ่าซึ่งมีหลากหลายหน้าและรสชาติให้ได้เลือกตามชอบโดยเฉพาะพิซซ่าที่เป็นทีเด็ดของร้านที่หลายคนแนะนำนอกจากนี้ก็ยังเสิร์ฟเมนูซีฟู้ดต่างๆ สลัด สเต็ก และอาหารประเภทยำแบบเอเชีย แต่ส่วนมากจะเน้นอาหารตะวันตกของหวานและเครื่องดื่มก็หลากหลาย รวมถึงแอลกอฮอล์ เช่นเบียร์สดไวน์ค็อกเทลเป็นต้น เป็นร้านที่เหมาะกับคนทุกช่วงวัย ที่นี่เปิดให้บริการมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เลยค่ะ หากคุณกำลังมองหาร้านอาหารสำหรับดินเนอร์สุดพิเศษ Horizon Rooftop Restaurant and Bar คืออีกหนึ่งร้านอาหารที่อาจตอบโจทย์คุณได้ค่ะ เนื่องจากทำเลที่ตั้งบนชั้นดาดฟ้าของโรงแรมหรูระดับ ห้า ดาวใจกลางเมืองพัทยาทำให้แขกสามารถดื่มด่ำกับวิวหลักล้านที่เห็นได้ทั้งทะเลกว้างสุดลูกหูลูกตาและเมืองพัทยาแบบพาโนรามา เมื่อถึงเวลาพระอาทิตย์ตกในยามเย็นที่นี่ก็เป็น location นั่งชมวิวพร้อมทานอาหารที่ดีมาก เหมาะกับการมาดินเนอร์พร้อมคนรักแต่ถ้าหากคุณมาเป็นครอบครัวก็มีห้องรับรองส่วนตัวให้จองเช่นกัน ร้านอาหารบนเรือนไม้อย่างไทยล้านนาแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาในซอยนาจอมเทียน สามสิบหก ท่ามกลางแมกไม้ธรรมชาติจากทำเลของร้านนั้นแขกสามารถเห็นวิวทะเลพร้อมชายหาดทอดยาวสุดสายตาทั้งยังเห็นอาคารบ้านเรือนและตึกสูงอยู่ไกลๆอีกด้วยสภาพแวดล้อมโดยรอบจึงค่อนข้างเงียบสงบกว่าใจกลางเมือง ถือว่าเป็นอีกร้านอาหารที่บรรยากาศดีมากทีเดียวค่ะที่นั่งในร้านรับรองแขกได้เยอะพอสมควรและยังจัดโต๊ะลดหลั่นตามระดับความสูงของเนินผาหรือจะเลือกนั่งในสวนฟังดนตรีสดไปเพลินๆในตอนกลางคืนก็ได้เช่นกัน ไปเที่ยวถึงทะเลทั้งทีหลายๆคนก็อาจมองหาร้านอาหารที่เข้ากับบรรยากาศริมทะเลให้กลิ่นอายกลมกลืนไปกับธรรมชาติซึ่ง Cave Beach Club นั้นตกแต่งทั้งร้านในสไตล์บาหลีเน้นใช้วัสดุไม้ตกแต่งด้วย surfboard และเฟอร์นิเจอร์ไม้สานสวยงามมีมุมถ่ายรูปกระจัดกระจายอยู่ทั่วร้านอากาศร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่ริมหาดที่นั่งด้านนอกเป็นแบบเบาะนั่งพื้นเอนหลังได้เสริมบรรยากาศผ่อนคลายนั่งชิลริมทะเลพร้อมทานอาหารปรุงสดใหม่ โดยที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นร้านยอดนิยมของลูกค้าที่มากันเป็นคู่หรือเป็นกลุ่มใหญ่ค่ะ ห้องอาหารปาปิยองอยู่ในโรงแรมยูพัทยาซึ่งเป็นโรงแรมหรูสไตล์บูติกระดับ ห้า ดาวมีทำเลที่ตั้งอยู่ระหว่างหาดจอมเทียนและหาดบางเสร่ คุณสามารถเดินจากโรงแรมไปรับลมชมวิวที่ชายหาดส่วนตัวของโรงแรมได้ ห้องอาหารปาปิยองนั้นตั้งอยู่ริมทะเลพอดี ประกอบกับการตกแต่งสถานที่สไตล์บาหลี ทำให้คุณสามารถนั่งทานอาหารและเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศที่ใกล้ชิดธรรมชาติ ที่นี่เน้นเสิร์ฟอาหารฝรั่งเศสบิสโทร อาหารตะวันตกแบบฟิวชั่นและอาหารไทย ส่วนของหวานและเครื่องดื่มก็มีหลากหลายให้เลือกค่ะ The Chocolate Factory Shop and Restaurant เป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่ที่โดดเด่นในด้านเมนูช็อกโกแลต ส่วนอาหารคาวเน้นเสิร์ฟเมนูสไตล์ตะวันตกและอาหารไทยสูตรเฉพาะ ผสมผสานระหว่างการใช้วัตถุดิบนำเข้าและวัตถุดิบท้องถิ่นได้อย่างกลมกลืน ใครที่ชอบกินของหวานตบท้ายอาหารคาว ที่ร้านนี้ก็มีเมนูของหวานให้เลือกเยอะจุใจ สำหรับร้านสาขาพัทยามีอยู่สองที่คือสาขาพระตำหนักและสาขาพัทยาสุขุมวิท สาขาแรกนั้นทำเลตั้งอยู่ริมผา คุณสามารถดื่มด่ำกับมื้ออาหารไปพร้อมกับชมวิวทะเลในมุมสูงได้ อีกหนึ่งร้านอาหารที่มีทำเลที่ตั้งดีเยี่ยมอยู่ติดชายหาด รองรับแขกที่ต้องการนั่งรับลมธรรมชาติและชมวิวทิวทัศน์ของทะเลแบบใกล้ชิดชนิดที่ได้ยินเสียงคลื่นเกยหาด การตกแต่งร้านยังเข้ากับบรรยากาศริมทะเลด้วยเฟอร์นิเจอร์สี earth tone กลมกลืนกับการใช้วัสดุธรรมชาติมาตกแต่ง ปัจจุบันร้านอาหารเดอะกลาสเฮาส์มีสองสาขาด้วยกันได้แก่สาขานาจอมเทียนซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางป่าสนให้ความรู้สึกร่มรื่นและเงียบสงบและสาขาพัทยาเหนือ ภายใต้ชื่อ The Glass House Silver ที่ก็มีเรือนกระจกด้วยเช่นกัน สำหรับใครที่ชอบร้านที่ตกแต่งอย่างเรียบง่าย แต่ดูสวยสไตล์มินิมอลทั้งยังให้กลิ่นอายแบบคาเฟ่เกาหลี ร้านทรีสเคปเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจ ตัวร้านคงคอนเซ็ปต์มินิมอลด้วยอาคารสีขาวทั้งหลัง ผสมผสานไปกับการเน้นใช้เฟอร์นิเจอร์สีไม้ธรรมชาติ และหน้าต่างบานใหญ่ที่สามารถรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ นอกจากนี้บริเวณกลางร้านยังมีต้นไม้ใหญ่ประดับทำให้บรรยากาศโดยรวมดูอบอุ่นเป็นกันเอง ด้านนอกยังมีสวนแคคตัสเป็นมุมถ่ายรูปอีกด้วย เป็นร้านที่เหมาะสำหรับครอบครัว กลุ่มเพื่อนและคู่รักค่ะ Pastry Addiction เป็นร้านอาหารและคาเฟ่ในโรงแรมเมรามาเร่ พัทยาซึ่งเป็น boutique luxury hotel ระดับ สี่ ดาวที่ตั้งอยู่แถบพัทยากลางติดกับถนนเลียบชายหาดพัทยา และร้านอาหารแห่งนี้ก็อยู่ในทำเลที่ตรงข้ามกับชายหาดพอดี เพียงแค่เดินข้ามถนนไปก็ถึงชายหาดแล้วค่ะ ทั้งโรงแรมและห้องอาหารตกแต่งในสไตล์โมเดิร์นแบบอังกฤษดูเรียบหรูดูดี ที่ร้านอาหารยังมีชุดน้ำชายามบ่ายแบบอังกฤษให้ได้ลองกันอีกด้วย จะเลือกนั่งด้านในร้านหรือนั่งด้านนอกเพื่อรับลมชมวิวทะเลพร้อมจิบชาก็ได้ค่ะ ถ้าหากคุณเป็นสายเที่ยวที่ชื่นชอบในการถ่ายรูปเก็บภาพสถานที่สถานที่ไปร้านอาหารกึ่งคาเฟ่ปาป้าบีชพัทยาแห่งนี้ก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากค่ะ ตั้งแต่ทางเข้าร้านที่ตกแต่งเป็นเอกลักษณ์สไตล์บาหลีเน้นสีโทนธรรมชาติ จนถึงที่นั่งด้านในแบบ open air ทำให้ได้รับลมชมวิวทะเลและบรรยากาศโดยรอบไปเต็มๆในร้านยังมีโซนสระว่ายน้ำให้ได้ถ่ายรูป และที่เป็นจุดเช็คอินสำคัญเลยก็คือ ทุ่งดอกไม้บนเนินเขาริมทะเลเพียงสั่งอาหารหนึ่งเมนูก็สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้แล้วค่ะ ร้านอาหารขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนเขาพระตำหนักในทำเลที่สามารถมองเห็นวิวทะเลจากมุมสูงได้แบบพาโนรามา จุดเด่นของร้านคือมาสคอตนางเงือกขนาดใหญ่ที่ถือเป็นแลนด์มาร์คสำหรับถ่ายรูปโดยเฉพาะ ร้านมีที่นั่งหลายโซนทั้งฝั่งด้านใน โซนโซฟาติดวิวทะเลและโซนที่นั่งเลียนแบบรังนกซึ่งสร้างอยู่บนต้นไม้ ทำให้ที่นั่งโซนนี้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ทุกๆเย็นตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปจะมีแสดงดนตรีสดที่ร้านเสิร์ฟอาหารหลายประเภททั้งไทยและนานาชาติ รวมถึงของหวานและแอลกอฮอล์ แอล เอ แฟเม่เป็นร้านอาหารที่เน้นเสิร์ฟเมนูตะวันตกหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นอาหารฝรั่งเศสหรืออาหารอิตาเลียนที่มีกรรมวิธีการปรุงแบบต้นตำรับ เรียกว่าถ้าหากใครอยากลองสัมผัสอาหารในแบบของสองชนชาตินี้ก็สามารถหาทานได้ที่ร้านนี้นั่นเอง ที่โดดเด่นจะเป็นเมนูไก่ที่มีตัวเลือกค่อนข้างหลากหลาย นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูสไตล์ฟิวชั่นจากวัตถุดิบท้องถิ่นและอาหารไทยให้ได้ลองชิม ทุกวันศุกร์เสาร์จะมีการแสดงจากทิฟฟานี่โชว์สำหรับผู้ที่สนใจ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Facebook และเบอร์โทรของทางร้านค่ะ รีซอร์เป็นห้องอาหารในโรงแรม Royal Cliff Beach Hotel and Amp Royal Cliff Beach Terrace ในทำเลที่ติดกับริมชายฝั่ง ซึ่งคุณสามารถนั่งดินเนอร์พร้อมกับชมพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยได้ หรือจะมานั่งทานมื้อกลางวันรับลมทะเลก็เปลี่ยนบรรยากาศไปอีกแบบ เนื่องจากห้องอาหารอยู่ในบริเวณพื้นที่ของโรงแรม บรรยากาศโดยรอบจึงมีความเงียบสงบค่อนข้างเป็นส่วนตัวทีเดียวค่ะ โดยเมนูอาหารจะมีทั้งซีฟู้ดย่างบาร์บีคิว อาหารนานาชาติและอาหารไทยแบบฟิวชั่น นอกจากการตกแต่งสไตล์บาหลีดูสวยงามอบอุ่นตา ทำเลที่ตั้งของร้านซัมเมอร์เฮาส์พัทยายังอยู่ติดกับริมหาดจอมเทียนพัทยาชนิดที่ไม่มีสิ่งปลูกสร้างบดบังวิวทิวทัศน์ด้วยค่ะ เหมาะกับคนที่ต้องการทานอาหารพร้อมชมวิวทะเล และยังมีมุมถ่ายรูปเยอะมากทั้งด้านในและด้านนอกร้าน ให้คนที่ชอบถ่ายรูปได้รูปสวยๆไปอวดในโซเชียล ทั้งนี้ที่นั่งของร้านแบ่งเป็นโซนคาเฟ่ชั้นหนึ่งและโซนบีชคลับชั้นสองซึ่งเปิดให้บริการถึงเที่ยงคืน ถ้าหากใครอยากฟังดนตรีสดก็มีจัดทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ ร้าน Air and Egg เป็นหนึ่งในร้านสเต็กขึ้นชื่อของคนพัทยา เนื่องจากเมนูอาหารส่วนใหญ่มีราคาที่เป็นมิตรอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท โดยมีให้เลือกหลากหลายทั้งเมนูสเต็กพาสต้า สลัด แซนด์วิช อาหารไทยและรวมถึงเมนูอาหารเช้าที่จำหน่ายเฉพาะช่วง เจ็ดถึงสิบเอ็ด โมง เช่น Egg Benedict Avocado Toast American Breakfast เป็นต้น ร้านมีสองสาขาสาขาแรกอยู่ในวิไลวันรีสอร์ทส่วนสาขาสองอยู่ที่ริมอ่างเก็บน้ำมาบประชัน บรรยากาศโดยรอบค่อนข้างสงบตัวร้านตกแต่งในสไตล์ลอฟ ถ้าหากคุณพักใกล้กับซอยนาเกลือ สิบหก หรือพักในโรงแรมแมนฮัตตันพัทยาร้านอาหารแฟตเบลลี่นั้นตั้งอยู่ในอาคารบริเวณด้านหน้าของโรงแรมแมนฮัตตันติดกับถนน คุณสามารถเดินจากโรงแรมมาที่ร้านได้ หรือถ้าหากขับรถมาก็มีที่จอดรถค่อนข้างกว้างขวางค่ะ ภายในร้านตกแต่งด้วยโทนสีขาวและน้ำตาลเป็นส่วนใหญ่ให้บรรยากาศที่ดูอบอุ่น เข้ากับคอนเซปต์ handcrafted food ที่เน้นการใช้วัตถุดิบสดใหม่และวัตถุดิบท้องถิ่นมาสร้างสรรค์เมนูอาหาร มีให้เลือกทั้งอาหารตะวันตกอาหารไทยและอาหารเอเชียสไตล์ฟิวชั่น คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด